ครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม กิเลนนะครับ ของค่าย PG นะฮะ ก็มาอยู่ในช่วง bonus time นะครับ ก็เลยหยิบเกมนี้มาเล่นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการเข้ากลุ่ม bonus time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์แล้ว แล้วไปเจอกันในกลุ่มครับ ไปอยากขี่กิเลนแล้ว วันนี้ก็เอามาทุน100นะครับ ทุน100ไปเริ่มที่ bet bet 3แล้วกันครับ ไปฮะ โอเค วันนี้เขาจะแจกอีกไหมนะครับ น้องกิเลนของเรา เคช่อง3มา โอเคได้ J ช่อง1ได้หยกไปครับ โอ้โห ได้ K ฮะ A ต่อ Q ไหมช่อง1ได้ Q ครับ โอ้โห ช่องนิดเดียวยังมานะครับ ได้ J ด้วยครับ โอ้โห พี่กบ อือหือ ถุงทอง ถุงเงิน ยังไงเพื่อน โอ้ วันนี้ดูเงียบๆนะ ไม่แจกเลยเหรอครับ เบ็ด5ไป ไม่ไหลเลยฮะ ออโต้ไปครับ โอ้โห ยังไงเพื่อนวันนี้ ไม่จ่ายเลยเหรอ ยังไง scatter มา2ตัวเลยมา เฮ้ยขาดตัวดึง ขาดตัวนึง ยังไงมาเหอะ เอ้ยมาว่ะ5ตัวเอา bet 5อีกแล้ว ยังไงโอเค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  ขอแจกนะเพื่อนนะ แตกอีกครั้งแตกอีกสักครั้งหนึ่งทุย ไปลุยลุย ไม่ว่าวเยอะนะเพื่อนนะ โอ้โห2แล้ว3แล้ว4แล้ว5แล้วโอ้โหยังไม่จ่าย โอเค10มา โอ้โห จ่ายหน่อยเพื่อนจ่ายหน่อย โอเคยกมาแถว2มา โอ้โห แจกแต่ตัว free spin อย่างเดียวเลย ไหลๆหน่อยเพื่อนไหลๆหน่อย โอ้โห หมุนสุดท้าย33 บาท ยังไงโอ้โหได้คิวอยู่ เคหน่อย โอเค ได้ยกอยู่เคแถว3มา ได้หวายช่วยโอเค เอแถว2มา ตรงเงิน โอเคจังหวะนี้เท่าไหร่คูณ18 270มีอีกไหม จัดมาโอเค646 บาท มีอีกไหม จัดมา โอเค โอเค เอาอีกแล้วกิเลนกูเอาอีกแล้วอุ้ยขออนุญาตตัวเพื่อนๆกูจับใคร เอาอีกแล้ว โอ้โห มันไม่มาเลยเพื่อน ตอนหมุนธรรมดา มันเงียบจนแบบวินาทีสุดท้ายมันให้อะเพื่อนๆดูดิ โอ้โห สุดไปฮะ1,047 บาทนะครับ โอ้โห สวยมาก นะฮะ สุดครับสุดครับ1,071 บาท นะครับ กิเลนเอาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ my god นะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงฮะ เกมนี้ โอ้เหลือ70ผมปัดเศษเลยแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตเล่นเบ็ด7 บาทเลย10 หมุน 10 หมุนพอนะครับ มาไม่มาผมเลิกแล้วไปฮะ เพื่อจะฟุกเข้าฟรีนะครับ ยังไง โอ้โห ได้เหรียญจังหวะนี้เท่าไหร่ ได้เรือด้วย117 บาท ได้เงินเพิ่มอีกแล้วเพื่อน จะเลิกไม่เลิกนะครับ โอ้โห big win ไปอีกหนึ่งดอกหนึ่ง นะฮะ พอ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  พอฮะ โอ้โห ได้เงินเพิ่มมาอีก100ครับ ยังไงอะเผื่อมันไหลอะ กี่นาทีแล้วอะ7 นาทีเองเหรอ ต่อได้ไหมอะ นิดนึงนะ มันกำลังติดลมอะครับ เบ็ด7มันกำลังมา เนี่ย เอลงไหม เอลงเนี่ยเพื่อนดูดิ เอาไปไปต่อไปต่อไปต่อ นะครับ หรือไง หรือจะซื้อฟรี ซื้อฟรี100 กว่าบาท เบ็ดเท่าไหร่วะ150เหรอ เบ็ด3เหรอ เท่าไหร่200เหรอ ไม่เอา ไม่ซื้อ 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 เบ็ด7เบ็ด7กำลังมากำลังมา เนี่ย ติดลมอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห ขอ100เดียว ขอ100เดียว เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้ว มัน big win ไปแล้วไง โอเค ได้เคอยู่ครับ เอเข้าอีก เจแถวหนึ่งมา โอ้โห เหรียญไม่เข้า ได้เจครับ มีตัวเข้าไหม เอาไม่มี โอ้ย นะครับเพื่อนๆ ได้มา 1,000 เท่าไหร่นะ 1,080 เอาทุนมาที่100นะครับได้กลับไปที่ 1,100 นะครับ ก็กดเล่นไปซะเมื่อกี้ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่ม Bonus Time ดีๆแบบ นี้ แจ้งเกมดีๆแบบนี้นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มครับ นะครับในกลุ่มก็จะแจ้งเกมนะครับที่มันมีอัตราการแตก สูงนะครับ แต่ไม่การันตีการจ่ายนะว่ามันจะจ่ายเยอะจ่ายน้อยนะครับ มันแล้วแต่ตัวเกมเขานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมพอใจแล้ว กิเลน ทำผิดอีกแล้วสุดยอด นะครับ ไปเพื่อนๆสำหรับวันนี้ BNN SPIN สวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย